ก็สวัสดีครับคุณครูสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาพูดคุยในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับทหารครับ ก่อนอื่นก็ขอเป็นตัวแทนส่งกำลังใจไปในทุกพื้นที่ของภาคใต้ครับที่มีน้ำท่วมอยู่ก็ทราบดีว่าไม่ใช่เรื่องที่มันเล็กๆ ก็คือเกิดความเสียหายทั้งความลำบาก บางบ้านต้องอพยพอะไรนี้ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยครับ ในทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติครับ ก็จะเห็นการช่วยกันระหว่างชาวบ้าน ทหาร เจ้าหน้าที่อาสาสมัครครับที่ลุยเข้าไปในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือ ก็คือสะท้อนให้เห็นว่าเราไม่ได้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวครับ อยากจะบอกพี่น้องทุกคนว่าสู้ๆนะครับ ก็ในช่วงแรกครับ เรามาพูดถึงจุดกำเนิดของความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์กับทหารครับ ก็คือตั้งแต่อารยธรรมไทยเนี่ยได้ก่อรูปขึ้นมาในสมัยสุโขทัยครับ บ้านเมืองในเวลานั้นก็เผชิญศึกสงครามจากรอบด้านเลย บทบาทของกษัตริย์ก็จึงไม่ได้เพียงแต่การดูแลบ้านเมืองครับ แต่ยังเป็นผู้นำของกองทัพผู้ตัดสินใจในยามวิกฤตครับ ก็ผู้นำในอดีตหลายพระองค์ครับ เสด็จออกนำศึกจริงครับ เช่นยุคของสุโขทัยเนี่ยก็ทรงปกป้องแผ่นดิน ยุคอยุธยาเนี่ยก็ต้องปะทะกับข้าศึกทั้งภายในและก็ภายนอกครับ หรือไม่ก็จะเป็นยุคของรัตนโกสินทร์ครับ ที่บ้านเมืองก็ยังต้องรวบรวมกำลังเพื่อที่จะสถาปนาเป็นให้มีความมั่นคงครับ ก็ต่อมาก็เป็นช่วงที่สองครับ การพัฒนาเข้าสู่ยุคใหม่ ก็คือเมื่อโลกเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ประเทศไทยก็ต้องพัฒนากองทัพให้มีระบบแบบสากล ก็จะมีการจัดการศึกษา การจัดกำลังกำหนดโครงการให้เป็นทหารอาชีพครับ แต่ก็แก่นของความสัมพันธ์ของทหารก็กับสถาบันกษัตริย์ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ก็คือยึดมั่นในบทบาทเป็นกำลังที่รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็ในขณะที่พระมหากษัตริย์ก็ยังทรงเป็นจอมทัพ ก็เป็นตำแหน่งที่มีความหมายในด้านของสัญลักษณ์แทนนะครับ ก็จะสื่อความหมายว่าเป็นหนึ่งเดียวกันของชาติ กับทหารทั้งสามเหล่า นอกจากนี้ก็คือกองทัพก็ยังมีบทบาทในภารกิจสมัยใหม่ ก็คือเช่น การช่วยเหลือประชาชนในภัยพิบัตินะครับ เช่นภาคใต้อะไรนี้ครับ การพัฒนาพื้นที่ห่างไกล การสนับสนุนงานด้านมนุษยธรรม การเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะสอดสอดคล้องกับพระราชปณิธานของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนครับ ช่วงที่สามก็คือเหตุใดทหารและสถาบันกษัตริย์จึงผูกพันกัน ก็คือความสัมพันธ์นี้ดำรงอยู่ยาวนาน เพราะว่าทั้งสองมีคุณค่าร่วมกันที่ยึดมั่น เหมือนกันได้แก่ความจงรักภักดีครับ ก็คือทหารทุกนายเนี่ยได้รับการปลูกฝังให้มีความกตัญญูต่อแผ่นดิน การเคารพในสถาบันกษัตริย์ ในฐานะศูนย์รวมของประเทศ ความจงรักภักดีของทหารเนี่ยไม่ได้เพียงแต่ทำตามคำสั่ง แต่ก็ยังปฏิบัติด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและมั่นคงครับ สองก็คือความเสียสละเพื่อชาติครับ ทหารต้องมีความพร้อมเสมอในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนชายแดน การเข้าช่วยเหลือ ภัยน้ำท่วมก็คือที่ภาคใต้นั่นเองครับ การเสียสละเหล่านี้เนี่ยมีคุณค่าที่พระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ก็ได้ยึดถือเหมือนกันครับ สามก็คือความสมัครสมานสามัคคีและระเบียบวินัยครับ ทหารก็คือมีรากฐานที่อยู่ในวินัยทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะครับ ขณะเดียวกันก็คือสถาบันกษัตริย์ก็ยังคงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนทั้งชาติครับ สี่ก็คือความรับผิดชอบต่ออนาคตของชาติครับ ทหารก็ไม่ได้ดูแลแค่ความสงบในวันนี้ครับ แต่ยังมองไกลถึงความปลอดภัยในอนาคตหรือเวลาข้างหน้าครับ ในขณะที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีภารกิจที่ยาวนานในการบำรุงรักษาและพัฒนาชาติ เพื่อทั้งสองฝ่ายนะครับมีเป้าหมายที่เหมือนกันความสัมพันธ์จึงมีความแน่วแน่ และก็ดำเนินมาอย่างยาวนานครับ ก็ช่วงที่สี่ก็คือบทบาทที่ทหารเนี่ยครับมีภารกิจในการถวายงานถวายหน้าที่ครับ ก็ตลอดประวัติศาสตร์ที่ทหารยังมีภารกิจถวายงานหลายด้าน เช่นการรักษาความปลอดภัย การสนับสนุนภารกิจตามแนวพระราชดำริ การเป็นกำลังใจกำลังกายกำลังใจ ช่วยเหลือประชาชนครับ ในภาพของทหารเนี่ยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งในพระราชพิธีสำคัญ หรือว่าทหารเดินลุยน้ำไปช่วยชาวบ้านในยามน้ำท่วมเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าทหารก็คือกำลังที่พร้อมสนองงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวมและสถาบันกษัตริย์ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันกษัตริย์และทหารนะครับเป็นสายใยที่ถูกสร้างขึ้นจากความยากลำบากในอดีตครับ เติบโตมาด้วยการสู้เพื่อความอยู่รอดของชาติ ปรับตัวให้เข้ากับโลกสมัย แต่ยังคงเป็นเสาหลักของประเทศได้อย่างเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็คือถึงแม้ว่าสงครามเนี่ยจะอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเรามากนักเหมือนสมัยก่อน แต่ว่าการปกป้องชาติเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยมีทหารนะครับเป็นกำลังในการป้องกันสถาบันกษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจ และก็เมื่อทั้งสองเนี่ยอยู่คู่กันนะครับ ประเทศชาติก็จะมั่นคง ประชาชนก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ขอบคุณครับ